เนาะได้รู้จักแล้วก็เรียนรู้ผ่านกระบวนการซึ่งทางทีมงานกสศก็ ในเรื่องของ mindset ของเราที่เราจะต้องพัฒนา
ที่หนูมีแล้วก็ความขยันความอดทนที่สำคัญคือความรักในอาชีพของครูค่ะขอบคุณค่ะ
แต่อาจจะไม่ใช่แค่แบบเราจะไปสอนแค่เด็ก เราอาจจะแบบว่าไม่อยากสอนเด็กแล้ว เราอาจจะแบบทำในอาชีพอย่างอื่นว่า เปิดร้านเบเกอรี่ เปิดคาเฟ่เล็กๆที่บ้าน
กับนักเรียนซึ่งจะสอนให้นักเรียนมีการแต่งตัวที่เป็นสไตล์ของตัวเอง และเวลาไปแสดงต่างๆ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้กับการแต่งชุดที่เป็นตัวของตัวเองด้วยค่ะ
ส่งเสริมผักปลอดสารพิษค่ะ แล้วก็ออร์แกนิกนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะได้เรียนรู้วิธีการปลูกผักแนวใหม่ที่ไม่ต้องใช้ดินผักก็สามารถที่จะเติบโตได้ง่ายค่ะ
รู้สึกสนุกมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างให้ทำแล้วก็รวมไปถึงได้ความรู้ผ่านกิจกรรมที่พี่ให้ทำแล้วก็ได้เข้าใจความหมายแล้วก็บริบทของทางโครงการมากยิ่งขึ้นครับ ที่สำคัญนะครับก็คือได้ใกล้ชิดกับเพื่อน ๆ แล้วก็ได้รู้จักรุ่นพี่มากยิ่งขึ้นครับ พี่ๆที่ทางกสศมานะครับ ก็ใจดีแล้วก็เป็นกันเองมาก ๆ ชอบวันนี้มาก ๆ เลยครับ
ทำให้หนูรู้สึกแบบสนุกและดีใจค่ะที่แบบได้ร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆน้องๆ และพี่ๆจากกสศค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้ทบทวนชีวิตของตนเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันและการวางแผนชีวิตในอนาคตค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้แบบแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดแล้วก็ประสบการณ์กับน้องๆ ในกิจกรรมเส้นทางชีวิตด้วยค่ะ
ขอขอบคุณทางกสศมากเลยนะครับ ที่ได้มอบโอกาสดีๆ ให้กับพวกผม แล้วก็ให้กับ ทุกๆ คนที่เป็นนักศึกษาโครงการครูรักถิ่นครับ เชื่อว่าถ้าไม่มีโอกาสจากกสศเราก็คงจะไม่มายืนณจุดๆนี้ เราก็คงไม่มีเป้าหมายที่ไกลขนาดนี้